เกิดเหตุพบศพลอยน้ำกลางทุ่งนานะครับในพื้นที่น้ำท่วมอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกทราบว่าเป็นชายอายุ 20 ปีหายตัวไปครับตั้งแต่วันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมาครับ วันนี้ครับเมื่อเวลาประมาณ 17:30 น.มีการรับแจ้งเหตุพบศพลอยน้ำอยู่กลางทุ่งนาหมู่ที่ 5 ตำบลชัยนามอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกซึ่งเป็นพื้นที่ประสบปัญหาน้ำท่วมจากแม่น้ำวังทองระดับความลึกประมาณ 2 เมตรโดยเจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยบูรพาและเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจทีมสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติอาสาบรรเทาภัยวังทองต้องนำเรือท้องแบนเข้าไปตรวจสอบจึงพบผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งรายทราบชื่อคือนายธีรพงษ์ชาปัญญาอายุ 20 ปีบ้านเลขที่ 21/3 หมู่ที่ 1 ตำบลชัยนามอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกลักษณะนอนหงายหน้าอยู่กลางทุ่งนาสวมเสื้อคลุมสีดำกางเกงขาสั้นสีดำเจ้าหน้าที่กู้ภัยบุรพานำส่งโรงพยาบาลพุทธชินราชครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ เมื่อวันที่ 28 กันยายน นางสาวภัทรวดีทองพูนอายุ 20 ปี แฟนของผู้เสียชีวิตได้เข้าแจ้งความคนหายที่สถานีตำรวจภูธรวังทอง ว่าเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2568 เวลาประมาณ 19 นาฬิกา นายธีรพงศ์ได้ขับขี่รถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียน 1 กไก่ผพึ่ง 8313 พิษณุโลก ออกจากที่พักอาศัยแต่งกายด้วยเสื้อแขนยาวสีดำ กางเกงขาสั้นสีดำ และไม่สามารถติดต่อได้ จนเมื่อวันนี้ได้เจอศพลอยน้ำมาทำให้ยืนยันนะคะ ได้ว่าผู้เสียชีวิตเป็นแฟนของตนค่ะ ยืนยันจากรอยสักที่หน้าอกและชุดที่ใส่ว่าเป็นคนเดียวกัน ส่วนสาเหตุของการเสียชีวิตที่แท้จริงนั้นต้องรอการชันสูตรทางการแพทย์ต่อไปค่ะ